ขอวิธียิง Retarget แบบไม่ให้โดนคนที่ซื้อไปแล้ว จะทำยังไงได้บ้างสำหรับคลิปนี้จินจะมาบอกวิธีค่ะ สำหรับใครนะคะที่ยิงแอด Facebook นะคะแล้วไม่อยากให้ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเห็นแอดโฆษณาที่เป็นโพสต์ขายของเราจะตั้งค่ายังไงนะคะก่อนอื่นเราต้องมาวิเคราะห์กันก่อนนะคะว่าเราเนี่ยเก็บข้อมูลอะไรของคนที่ซื้อไปแล้วบ้างอย่างเช่นเรามีเบอร์โทรไหมหรือว่าลูกค้าเนี่ยได้เข้าไปกดในเว็บไซต์ของเราในตำแหน่งที่เป็น purchase หรือว่าการซื้อแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีเว็บไซต์ไม่ได้มีเซลเพจนะคะก็อาจจะเก็บข้อมูลลูกค้าเพียงอย่างเดียวนะคะให้เราทำวิธีแบบนี้ค่ะไปที่การสร้างกลุ่มเป้าหมายนะคะแล้วก็เรานะคะสร้างกลุ่มเป้าหมายโดยใส่เบอร์โทรลูกค้านะคะแล้วก็กดตั้งชื่อนะคะว่าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วจากนั้นขั้นตอนในการสร้างโฆษณาค่ะตำแหน่งกลุ่มเป้าหมายให้เรามาใส่ตรงตำแหน่งไม่รวมนะคะโดยเลือกกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองที่เป็นเบอร์โทรลูกค้านะคะแต่สำหรับใครค่ะที่มีเว็บไซต์หรือเซลเพจก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะเราสามารถที่จะหักคนที่กดลิงก์หรือไปที่หน้าเว็บซื้อแล้วออกได้เลยนะคะโดยเราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายขึ้นมาค่ะเป็นคนที่ซื้อแล้วนะคะโดยกดสร้างกลุ่มเป้าหมายกำหนดเองนะคะแล้วเลือกเว็บไซต์แล้วก็เลือกเหตุการณ์ที่เป็นซื้อแล้วนะคะสามารถเลือกได้นานสุด180 วันนะคะจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาหักลบออกนะคะเหมือนกับเราหักลบเบอร์โทรลูกค้าออกนั่นเองค่ะแค่นี้นะคะโฆษณาของเราก็จะไม่วนกลับไปหาคนเดิมแล้วก็ไม่เปลืองค่าโฆษณาอีกด้วยค่ะ